ความวิปโยคหรือความอาถรรพ์จนกระทั่งถูกการปฏิวัติรัฐประหาร มันไม่ได้เกิดจากประชาชนเลย มันเกิดจากรัฐบาลทำตัวเอง คนเป็นนายก ก็ทำตัวเองทั้งสิ้น
อาจารย์ครับ ได้ข่าวว่าเดือนตุลาคมมันจะเป็นเดือนอาถรรพ์เดือนวิปโยค เห็นมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นมาแล้วบ้าง อาจารย์เห็นว่าเดือนตุลานี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
มันต้องมาดูอย่างนี้นะ ว่าเราพูดด้วยความรักหรือความเกลียด ถ้าเราพูดกันด้วยความเกลียดเนี่ย มันจะเอามาผสมปนเปกันไปหมด เพราะในอดีตมันมีเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หก ตุลา แล้วเดือนตุลาเนี่ยมันก็เกิดเหตุร้ายๆขึ้นมาในอดีต ไอ้คนที่มันเกลียดรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเกลียดคุณทักษิณเนี่ย มันก็จะเอาเรื่องต่างๆมาผสมปนเปว่าเนี่ย มันเป็นสัญญาณของตุลาวิปโยค สัญญาณตุลาอาถรรพ์ แล้วกำลังเอาเรื่องอื่นๆมาผสมกันเช่น น้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่เด็กนักเรียนถูกไฟไหม้ตายในรถ เหตุต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องบ่งชี้ว่าความอาถรรพ์ความวิปโยคกำลังจะเกิดขึ้นกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง แล้วกำลังวิเคราะห์เหตุการณ์ทางการเมืองต่างๆในแง่ร้ายมากมาย คนแบบนี้นี่ผมบอกได้เลยว่ามองแบบในแง่ร้าย ก็จะพยายามให้ทำยังไงก็ได้ให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ย มันเป็นรัฐบาลที่อาถรรพ์อยู่ไม่รอดแล้วก็มีเหตุที่จะทำให้มีอันเป็นไปแต่คุณเชื่อไหมว่าในอดีตมาเดือนตุลาตั้งหลายปีไม่เห็นมีปัญหาไม่มีเรื่องไม่มีราวการปฏิวัติรัฐประหารมันก็เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาก็มีเดือนกันยาก็มีมันไม่ได้หมายความว่าอะไรอะไรมันจะมาลงในเดือนตุลาเสมอไปเมื่อเราเข้าใจกันอย่างนี้แล้ววิเคราะห์กันหน่อยว่าสถานการณ์ของเดือนตุลาและเดือนต่อๆไปนี่มันจะเป็นอย่างไรคนเกลียด รัฐบาลอุ๊งอิ๊งบางคนถึงก็บอกว่าจะไปมิไปแหล่นี่ก็อยู่ที่เดือนตุลานี่แหละรัฐบาลนี้ จะไปรอดหรือไม่รอดไม่ได้เกี่ยวกับเดือนตุลา แต่มันเกี่ยวกับตัวของนายกและรัฐบาลคือคณะรัฐมนตรีนั่นเอง ว่าทำตัวอย่างไร เป็นอย่างไรมันจะเกิดอาถรรพ์จริงไหมมันจะวิปโยคหรือเปล่าจะเกิดการปฏิวัติรัฐประหารหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวกับความอาถรรพ์ใดๆเลยครับเกี่ยวกับตัวนายกและเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีทั้งสิ้นดังผมจะพูดต่อไปนี้ครับต้องยอมรับก่อนว่าคนในเพื่อไทยหรือพลังประชาชนไทยรักไทยเก่าที่นำโดยคุณทักษิณหรือนายกคนอื่นๆในกลุ่มของคุณทักษิณ โดนมาหมดแล้วในทางคดี ไม่ว่าจะหนีไปต่างประเทศบางคนไม่ได้หนี ติดคุกติดตารางในปัจจุบันนี้ก็มีแล้วก็ยังไม่ได้ออกอยู่หรือบางคนออกมาแล้ว หรือบางคนยังหนีอยู่ที่ต่างประเทศก็มีทั้งหมดเหล่านี้โดนคดีทุจริตโกงกินคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ส่วนตนพรรคพวกบริวารพวกพ้องแล้วถึงขั้นเกิดการชุมนุมประท้วงขับไล่หลายครั้งหลายหนแล้วก็เกิดการปฏิวัติรัฐประหารก็หลายครั้ง คุณทักษิณก็เคยพูดบนเวที ผมเนี่ย นรก ก็เคยไปมาแล้ว สวรรค์ก็เคยไปมาแล้ว แปลว่าโดนมาอย่างสุดๆพรรคพวกบริวารอยู่ในพรรคในเครือเพราะโดนมาแล้วหลายครั้งหลายหนสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้ คุณยังจะมาสร้างเรื่องสร้างปัญหา ให้เกิดความวิปโยคหรือเกิดความอาถรรพ์อีกเนี่ย ผมว่ามันผิดปกติของความเป็นมนุษย์ พรรคพวกตัวเองเกือบล่มสลายกัน แล้วยังประพฤติตนแบบเก่า ไม่แก้ไขยังไงยังไงก็เกิดการวิปโยคความวิปโยคหรือความอาถรรพ์จนกระทั่งถูกการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากประชาชนเลย มันเกิดจากรัฐบาลทำตัวเองคนเป็นนายก ก็ทำตัวเองทั้งสิ้น ถ้านายกไม่สร้างปัญหารัฐบาลไม่สร้างปัญหา ใครมันจะออกมาชุมนุมใครจะออกมาประท้วง ใครจะออกมา ปฏิวัติรัฐประหารไม่มีหรอก ถ้ารัฐบาลทำแต่คุณงามความดีมีผลงานเป็นที่นิยมชมชอบโอ้ประชาชนรักใคร่เทิดทูนบูชาใครมันจะกล้าปฏิวัติ ใครมันจะกล้าประท้วง คราวนี้ กลับมาเป็นรัฐบาล แล้วยัง โกงกินทุจริตคอร์รัปชันซึ่งผมเน้นย้ำมาหลายครั้งหลายหนนะ เล่นพรรคเล่นพวกเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนบริวารว่านเครือพรรคพวกเมื่อไหร่เนี่ย เตรียมไปเหมือนเก่าไม่อาถรรพ์มันก็จะเกิดอาถรรพ์ไม่วิปโยคมันก็จะเกิดความวิปโยคแน่นอน และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่า พรรคร่วมแตกกัน บริวารว่านเครือก็คือคนที่เป็นพรรคร่วมหรือคนที่เป็นพรรคเดียวกันแตกกันเมื่อไหร่ ก็จบอีกเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมเห็นในข่าวที่แล้วทำให้รัฐบาลอยู่ยาก ก็คือการ จาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน ซึ่งมันเกิดทั้งระดับบนระดับล่างแล้วก็แตกกระจายไปทั่วทุกหัวระแหง นั่นแปลว่าอะไรครับ รัฐบาลปล่อยปละละเลย หรือมีส่วนร่วมในการจาบจ้วงล่วงละเมิด ซึ่งคนไทยเขายอมไม่ได้ แล้วในที่สุดรัฐบาลก็ล่มสลายจนกระทั่งนำมาสู่การประท้วงชุมนุมและก็ปฏิวัติรัฐประหาร คุณทักษิณกลับมาคราวนี้ด้วยพระบารมีของพระมหากษัตริย์โดยแท้ ได้รับการอภัยโทษ แล้วในที่สุด ก็พ้นโทษไป หลุดจากคุกหลุดจากตารางเรียบร้อยแล้ว ถึงขนาดหนีออกจากบ้านจากเมืองไปสิบเจ็ดปีแล้วได้กลับมาบนผืนแผ่นดินที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอน ด้วยพระบารมีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โอ้โห ต้องเทิดทูนเคารพบูชาเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม คุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นลูกคุณทักษิณ ต้องสนองพระเดชพระคุณ ทำงานด้วยความจงรักภักดี เทิดทูนบูชาสถาบันพระมหากษัตริย์ ทำงานเพื่อแผ่นดิน เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน
อาจารย์ครับ ช่วงใกล้ๆเนี่ย ได้ข่าวแล้วนะครับว่าจะมีหลายกลุ่มเนี่ยเริ่มอยากจะลงถนนชุมนุมประท้วง เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
<laughs> เออผมเห็นมีคนประกาศนะ บอกว่าครั้งนี้จะเป็นการชุมนุมครั้งสุดท้ายของชีวิตนะ <laughs> ถ้าอยากให้พวกเรามองนะ การชุมนุมของเสื้อเหลืองเนี่ย เกิดมาแล้วเกือบยี่สิบปี การชุมนุมใหญ่ของกปปสเนี่ย สายนกหวีด เกิดมาแล้วประมาณเกือบสิบปี คุณลองคิดดูสิ วันเวลายี่สิบปีสิบปี บ้านเมืองเปลี่ยนไปเยอะไหม คนเปลี่ยนไปแยะไหม เสื้อเหลืองวันนั้นผมไม่แน่ใจว่าอายุจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน เอาละกปปสนี่ประมาณสิบปีแต่ผมเชื่อว่าก็เปลี่ยนไปเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แกนนำ มาอยู่กับคุณทักษิณมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยเอาละอันนี้ก็ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นไอ้ที่ประกาศประกาศว่าจะลงถนน ผมว่าไม่มีทางที่จะโตหรือไม่มีทางที่จะชุมนุมประท้วงกันแบบ เสื้อเหลืองแบบกปปสเนี่ยได้อีกแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะคนที่จะถูกประท้วงคนที่จะถูกขับไล่นั้นก็คือรัฐบาลแล้วก็ตัวคุณทักษิณ เขามีบทเรียนมีประสบการณ์ในเรื่องต่างๆเหล่านี้มาแล้ว ครั้งนี้ผมว่าเขากลับมาเนี่ยนะ จะต้องพิสูจน์ฝีมือในการทำงาน ให้เห็นเป็นประจักษ์อีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญ ความจงรักภักดีต่อสถาบันเนี่ย เขาจะต้องพิสูจน์ให้เห็นแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย ว่า ตัวเองนั้นเคารพเทิดทูนอย่างแท้จริงผลงานและการกระทำในการทำงานเพื่อแผ่นดินเพื่อพระมหากษัตริย์นั่นแหละจะเป็นตัวปกป้องตัวเขา ดังนั้น ที่ใครจะชุมนุมใครจะประท้วงใครจะขับไล่ ถ้าเขาไม่มีด้วงไม่มีแมงไม่มีแผลไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไร ไม่ได้สร้างเรื่องสร้างราวไม่ได้สร้างเงื่อนไขอะไรเอง ไอ้คนที่จะชุมนุมประท้วงขับไล่แล้วดันสร้างเงื่อนไขขึ้นมานั่นน่ะ แล้วก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหแน่เจ๋งจะเป็นผู้นำในการชุมนุมประท้วงเหมือนเก่าได้ <laughs> วันเวลามันเปลี่ยนวันเวลามันฆ่าคุณแล้วแกนนำในการชุมนุมประท้วงในที่สุด ก็เป็นได้แค่แกนสับปะรด ไม่มีราคาค่างวดอะไร